เวทีความคิด Hot Issue สุดเซอร์ไพรส์การเมืองไทยไตรมาสสอง
ไปดูว่าเซอร์ไพรส์แค่ไหนนี่ปลายไตรมาสหนึ่งนะครับก็มีเรื่องให้ต้องลุ้นกันแล้วครับกับอาจารย์สุขุมนวลสกุลสวัสดีอาจารย์สุขุมครับ
สวัสดีครับ
เซอร์ไพรส์หรือเปล่าอาจารย์
ผมว่า วันนี้
ครับ
ที่ทาง เก้าสิบหกจุดห้า เกิดขึ้นเนี่ยนะ
ครับ ครับ
เพราะว่าวันนี้เนี่ย คืออำนาจมันไม่ไม่รู้อยู่ตรงไหนอ่ะ
ไม่รู้จริงหรือเปล่า
อ่าไม่ใช่อ่ะมันมันมันมาอยู่ใน
นะครับ
ระยะที่ชั่งตวงวัดกันได้ แบบ
อ่าอ่า
ชนิดที่ว่ายังไม่มีใครได้เปรียบใครจนเด่นชัดไง
ครับ
อำนาจจะเกิดจากการต่อรองทุกครั้งไป
อำนาจเกิดจากการต่อรองอ่า
อ่าหมายความว่าเอ่ออย่างอย่างก่อนหน้าเลือกตั้งใช่ไหม
ครับ
เขายึดอำนาจได้เนี่ย ไม่ต้องพูดกันเลยว่าอำนาจอยู่ที่ไหน
ฮะ อยู่ที่คนยึดอำนาจ
ถูกต้องเลยนะมันไม่มีนั่นต่อมาก็
อ่า
อ่า ต่อมาก็ เอ่อเลือกตั้ง
ครับ
เลือกตั้งเสร็จมาเนี่ยนะ แม้ว่าในในอำนาจ ตามเลือกตั้งเนี่ย
ครับ
ประชาชนแบ่งมาให้เนี่ยมันก็คู่คี่กันอีก
ครับ ครับ
แต่ฝ่ายที่เขายึดอำนาจได้เขาสร้าง อำนาจไว้ที่ อะไรฮะ ที่เห็นชัดก็คือวุฒิสภา
ครับ
เพราะนั้น พอเลือกตั้งเสร็จรวมกับอำนาจกันเสร็จ ก็กลายเป็นว่าฝ่ายอำนาจเดิมยังมี อำนาจเหนือกว่าอีกฝ่ายหนึ่ง
อำนาจเดิม อำนาจเหนือกว่าฝ่ายที่มาจากการเลือกตั้ง
ถูกต้องฮะเพราะอำนาจจากการเลือกตั้งเขากำหนดให้เลือกตั้งกันได้แค่ห้าร้อยเสียงไง
ใช่ครับ
อีกสองร้อยห้าสิบเสียงเขาแต่งตั้งของเขาเต็มเปี้ยม
ครับอาจารย์แล้วถ้ามี อำนาจเดิม ผมไม่แน่ใจว่าจะมีอำนาจที่ใหญ่กว่าอำนาจเดิมอยู่ด้วยไหมสำหรับการเมืองไทยในช่วงนี้และช่วงที่ผ่านมา
เออก็ก็ก็ช่วยกันพูดกันไปแล้วเราจะได้ไม่ได้พูดกันอีก
<laughs> อ้าวก็แค่สงสัย
เออ อ่าไม่ใช่มีแน่ๆอ่ามีแน่ๆแล้วก็เป็นเป็น
สงสัย ก็มีแน่ใช่ไหม
อำนาจที่ อ่าอะไรฮะ ร้องถามไม่ได้ด้วยดิ
ร้องถามไม่ได้ บางทีร้องดังก็ไม่ได้
คือหมายความว่าต้องคะเนเอาเอง
คาดตัวเองนะฮะ
ครับครับคาดเองว่า จะไปอำนาจนั้นจะชี้ไปทางไหน
ใคร ใครไปดีลกับใครอ่า
ครับอืม
ครับ แล้วหัวข้อ
เพราะนั้นตรงนี้เนี่ย
ครับครับ
นะ บางคนบอกเอาละเดี๋ยวเราไม่ต้องห่วง นะ
ครับ
วุฒิสมาชิกจะหมดอำนาจวันที่สิบเอ็ดพฤษภาไปแล้วนะ
จริงหรือเปล่าไม่ต้องห่วงอ่ะ
อ่านี่ไงคุณยังบอกว่าจริงหรือเปล่า
ครับ
ไม่จริง
อืม ไม่ ไม่ต้องห่วงนี่ไม่จริงของจริงก็ต้องห่วงต่อ
อ่า ของจริงยังต้องห่วงต่อฮะ
เออ ต้องห่วงเรื่องอะไรอาจารย์
เอาเอาเพราะมันมีเอ่อ มันมีองค์กรอิสระไง
อ่าอ่า
อ่าองค์กรอิสระนี่
ซึ่งไม่ค่อยอิสระใช่ไหม
ปรากฏว่า มันมาจากบรรยากาศการเมือง จากตั้งแต่การเมืองแต่งตั้งนะคุณ
ครับ ครับ
นะมันก็เลยกลายเป็นว่า จะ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 อย่างงู้นอย่างนี้จะอะไรไม่ทราบนะครับแต่ว่าคนมองว่า อ๋อนี่เป็นมือไม้ของอำนาจเดิมเนี่ย
ครับ
นะมันเป็นอย่างนั้นไปอีกเพราะนั้น ฝ่ายเลือกตั้งเนี่ยเมื่อไหร่จะสลัดตัวหลุดจากไอ้ไอ้บรรยากาศไอ้ของอำนาจแต่งตั้งเนี่ย ผมรู้สึกว่า เอ่อ ยังต้องลุ้นกันนี่นี่มีมี ตอนนี้นั่งลุ้นกัน
ครับ
ถ้าจะพูดถึงอำนาจเลือกตั้งเนี่ยนะ ก็บอกก้าวไกลมาที่หนึ่ง
ครับ ครับ
คำถามคือวันนี้ก้าวไกลอยู่เป็นสุขไหม
ไม่ไม่สุขอ่ะ
ไม่สุขนะฮะลุ้น
อ่าอ่า
ลุ้นว่าจะถูกยุบพรรคไหม
ครับวันนี้เห็นมีชื่อแพรมๆว่าจะเป็นพรรคก้าวใหม่นะ
อ่าไม่รู้ละแต่งตั้งใหม่กันได้ตรงนี้นะ
อืม ครับ
แต่มันทำให้เห็นชัดว่า อำนาจมันไม่ได้โทษ ไม่สามารถที่จะมีอำนาจ ไปไปไปอะไรอะ ไปต่อต้านได้อ่ะ
ครับ
อืม เพราะนั้นตรงนี้ที่ขึ้นมาว่า อะไรนะ
เอ่อจะขึ้นมาว่า Hot Issue สุดเซอร์ไพรส์การเมืองไทยไตรมาสที่สอง
อ่านี่เพราะนี่จะจะครบไตรมาสแรกแล้วใช่ไหม
ใช่ฮะ
โอ้หน้าคุณกับผมพูดกันนี่ไตรมาสที่สองแล้วนะ
ใช่ครับ
อ่าแล้วตรงกับอ่าว่าก็ตรงกับเมษาถูกไหม
ใช่ครับ
อ่าตรงนี้นะ เออ มันก็อย่างที่ พูดถึงอ่ะ อย่างที่เห็นน่ะนะ
ครับ
ตั้งแต่คุณเป็น ตั้งแต่คุณเป็น เกจิวิพากษ์วิจารณ์การเมือง
ไม่ได้กติอ่าอ่าอ่าเป็นผู้ติดตามแล้วกัน
อ่าหรือเป็นผู้ดำเนินดำเนินรายการทางการเมืองมาเนี่ย
อ่า ครับ
เคยเห็นวุฒิอภิปรายไหมอ่าอภิปราย รัฐบาลไหม
ไม่ได้เห็นก็ได้เห็นวันนี้แหละ
อ่าก็ได้เห็นวันนี้แหละถามว่าทำไมถึงอภิปรายรัฐบาลเพราะรัฐบาลชุดนี้มาจากเสียงที่ไม่ใช่ฝ่ายเดียวกับวุฒิตั้ง
<laughs> ครับ ใช่
อืม เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนะมันก็เกิดปรากฏการณ์อย่างที่เห็นเห็นเนี่ย
ก็แปลกนะ ครับ
นะแล้วถ้าถาม
เดี๋ยว
อู้ยอาจารย์นี่ สนใจการเมืองมาตั้งแต่เด็ก
ครับ
อ่านะตั้งแต่วันที่จะเปลี่ยนจากนะเด็กชายเป็นนายเนี่ย
เนี่ย
อ่าช่วงนั้นน่ะเริ่มสนใจการเมืองสมัยจอมพลป.นู่น
อ่า
ถึงวันนี้เนี่ย ก็งงเป็นไก่ตาแตกเหมือนกัน
งงดิ ขนาดปรมาจารย์อาจารย์สุขุมงงแล้วคนอื่นจะไม่งงได้ยังไงใช่ไหม
ไม่ใช่งงฮะ
เออ
มันการเมืองไทยมันตอบไม่ได้สักทีหนึ่งว่า อย่างเช่นเนี่ยถ้าถ้ามันเป็นการเมืองสากลน่ะนะ
ครับ
เลือกตั้งเสร็จคราวที่แล้วนี่คนบอกพิธาเป็นแน่นอน
อ่านั่นน่ะ
พิธาได้เป็นนายกแน่นอน
ครับ
อ่าคนนี้ใครแทงพิธาเนี่ย กินรวบเลยอ่ะ
ครับ
นอกจากไม่ได้เป็นแล้วเกือบไม่ได้เข้าสภาเนี่ย
ใช่อาจจะเกิดจะแบบต้องไปอยู่นอกสภาเป็นพิธานอกสภานะ
ครับ
อืม
วันนี้เนี่ยนะมีคนก็พูดนะ
แล้วยัง ครับ
คุณจะพิจารณาตามกันแล้วกัน
ว่า
บอกพิธาเขาเขากะ เอ่อไปเป็นผู้นำสากลไปละ ถามว่าทำไม
อืม
เป็นผู้นำไทยไม่ได้แน่ๆปัญหาอุปสรรค กำแพง ปั้งมันเยอะอืม
กำแพงเยอะ กำกำแพงหนากำแพงเยอะด้วย
<laughs>
ครับ เอ๊ะจากแล้วอีกสัก
ตอนนั้นมันมันเลยบอกมันก็เลยบอกว่า เอ่อ เลือกตั้งเสร็จยังทายไม่ถูกนะ
ครับ
ผลที่แล้วผม
แต่แต่
เลือกตั้งเสร็จผมผมไปไหนก็แค่ตามใครที่เป็นนายกผมก็ตอบพิธาพิธา
พิธาพิธาตอบได้ไม่กี่วันอาจารย์ถอยเลย
อ่า
<laughs> เอ๊ะอาจารย์แต่พูดถึงสำหรับผมก็ว่า มันก็แปด คือเซอร์ไพรส์แล้วแต่ก็ยัง คิดว่าไม่จบป่ะอาจารย์เรื่องเนี้ยเรื่อง
ไม่คืออย่างนี้
คุณทักษิณคุณทักษิณหนึ่งในตัวเป็นตัวละครเซอร์ไพรส์ของการเมืองไทยไหมเห็นพรุ่งนี้ก็จะเดินส่งเดินสายไปเพื่อไทยสิ
ก็นี่ มันตอบ มันตอบไม่ได้ไง ไอ้ตรงที่ว่า
ตอบไม่ได้ว่า
ใครเป็นคนดีลหรือมันต้องดีลเป็นระยะระยะ
หรือดีลกับใครก็ตอบไม่ได้เหมือนกัน
เออ
ไม่รู้อืม
นี่อย่างอย่างอย่าง อย่างที่ที่ที่ เป็นอยู่เนี่ย
ครับ
อ่ะผมถามคุณนะ
ครับ
คุณว่ายิ่งลักษณ์จะกลับมาไหมเนี่ย
ครับ
ได้ได้กลับไหม
ครับ
ได้กลับแน่ถูกไหม
แน่อ่ะ
อ่าใครตกลงกับใครเนี่ย
ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันนะ
<laughs> แต่รู้รู้ไม่ใช่รู้คาดว่ามีการตกลงกันอ่า
รู้ไม่ได้ อ่า
คาดว่ามีการตกลง
แล้วแล้ว จากการที่ ยิ่งลักษณ์ได้กลับเนี่ยเอ๊ะตกลงในการดีลกันเนี่ย
ครับ
ฝ่ายทักษิณได้ทั้งนั้นเหรอ
ครับแล้วผมยังสงสัยต่อว่าอ่ะผมผมเชื่อมีการดิวรอบแรกคุณทักษิณนะ ไอ้ดิวด้านหลังดิวคุณยิ่งลักษณ์นี่แบบดิวรอบหลังหรือว่าดิวเป็นแพ็คคู่
อ่า
ตั้งแต่ตอนแรก
อ๋อ
เออผมผมก็ไม่แน่ใจเออ
เห็นไหม อ่า เดี๋ยวนี้คือถ้าถ้าดีลว่าเป็นแพ็คคู่กันแล้วไปอ่ะนะ
ครับ
ก็พอมองว่าอะไรมันจะตามมาได้แต่ว่าถ้าบอกว่าทีละทีละแพ็คกันนะ
ครับ
ดีลนี้เป็นหนหลังเนี่ยเราก็ต้องนั่งรอว่าอีกฝ่ายได้อะไรก่อน
ใช่พอดีลต้องมีได้ใช่ไหมไม่ไม่ไม่
มันต้องมีได้ทั้งสองข้างสิ
อืม ครับ
จะไม่จะจะได้ข้างเดียวได้ยังไงอะนะ
เขาไม่เรียกดีลอันนี้เขาไม่เรียกดีล
ผลแล้วเนี่ยก็คือ มันเราเราไม่ใช่คนวงใน
ครับ
แต่พอดูการเมืองแล้วอ้อคุณดิวว่าให้ทักษิณกลับแต่ว่า พรรคคุณต้องต้องมีส่วนในการร่วมรัฐบาล
อืมอืม
นะในการร่วมรัฐบาลนั้นเอ่อเอ่อ คุณต้องเอาปีกข้างเราเข้าไปด้วย
อ่า
อ่ากระทรวงสำคัญก็ต้องขอบ้างไม่ใช่ไม่ให้เลย
ต้องอยู่กับเรา อ่า
อ่าใช่ไหม
ครับ
อ่าแต่ต่อแต่คราวนี้ผลการเลือกตั้งเนี่ย มันน่ามันน่า ไม่รู้นะ คือจะไปตั้งแผนอ่า ปรากฏว่า ดูชัดเจนว่าเขาไม่รับฝ่าย อำนาจเดิมอ่ะ
ครับ
ก็ต้องมาสร้างคนใหม่กันอีก
อ่า
อ่าเพราะว่าคนเก่า มันเอามาชูไม่ได้แล้ว ก็ดูตามเนื้อผ้าเนี่ยก็เห็นพยายามจะสร้าง คุณพีรพันธ์กันอยู่
ครับ
อ่าอันนี้อันนี้มองเห็นเหมือนผมไหม
เห็นเห็นเห็นเหมือนอาจารย์เห็นเหมือนอาจารย์ฮะ
อ่าว่าเขาพยายามสร้างคุณพีรพันธ์อยู่
อ่า
อืม แต่ไม่รู้จะสำเร็จหรือเปล่า
หมายถึงคุณพีรพันธ์หรือหมายถึงว่าปีกปีกปีกอำนาจรัฐปัจจุบัน
ปีกอำนาจปัจจุบันก็คงได้แค่ถ่วงอยู่ตรงเนี้ยนะ
อ่าถ่วงถ่วงไว้ใช่ไหม
อ่าทีนี้เขาจะทำยังไงขึ้นมาให้อำนาจต่อรองก็สูงขึ้นอีก
ครับ
โอ้นี้คนก็จับตาดูว่าเลือกตั้งวุฒิกันเนี่ยเป็นยังไง
ครับ
เพราะดูท่าทีกลัวจะเพลี่ยงพล้ำไปสู่อำนาจใหม่อ่ะ
หมายถึง ภาคอำนาจเก่าอำนาจเดิมอืมอ่าฮะอ๋อกลัวจะไปสู่อำนาจใหม่
หมายถึงอำนาจก้าวไกลเนี่ย ก็บอกว่าคอยดูกันนะเราจะได้วุฒิไม่ใช่แก่ๆแล้วนะ
ครับ อ่า
แต่ยังน้อยก็อายุสี่สิบใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับไม่แก่คือสี่สิบขึ้นต้นเป็นต้นไป
อ่าตรงเนี้ย อ่าพอผลการเลือกตั้งเกิดวุฒิสภาเสร็จเมื่อไหร่สมมุตินะ
ครับ
อำนาจต่อรองก็เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเขาเรียกว่า มันมันก็อาจจะเปลี่ยนอำนาจอีกถ้าถ้า
ครับ
เลือกตั้งเนี่ยเข้ากับ โทษ ฝ่ายอำนาจเก่าเขาสามารถ วางตัวเข้ามาได้มากกว่าเนี่ยอำนาจต่อรองเขาเขาก็เพิ่มขึ้น
ครับ ก็จะสูงขึ้น
อ่ามันมันก็อยู่อยู่ตรงเนี้ยนะ
อืม แต่ถ้าเกิดว่าฝ่ายไม่ใช่อำนาจเก่าแล้วกันไม่รู้ใครรู้แทรกเข้ามาก็จะอำนาจต่อรองอาจจะลดลงบ้างหรือลดลงมากก็แล้วแต่
จะอย่างง่ายตรงเนี้ยแต่ว่าที่สำคัญที่สุดที่คือที่นั่งคุยกันเนี่ย นะฝ่ายหนึ่งเนี่ย นะครับมือเปล่าอีกฝ่ายหนึ่งมีในกระเป๋ามีอาวุธ
อีกอีกฝั่งใช้มือเป็นอาวุธ แล้วที่ใช้มือไม่ใช่มือเปล่าต้องใช้มือของคนที่ไปโหวต
อ่า
<laughs> ใช่ไหมใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ใช่ อืม
เออ นี่เซอร์ไพรส์จริงนะถ้าตามชื่อที่เขาตั้งเนี่ยมันสุดเซอร์ไพรส์การเมืองไทยนะ
อืมอืมแล้วแต่มันก็เนี่ยมันก็มาได้ของมันอย่างเงี้ย
อืม แล้วมันก็ไปกับมันได้ใช่ไหมล่ะมามาได้โอเคแต่มันจะไปได้ตลอดรอดฝั่งมันแหละอาจารย์
ก็มันแล้วแต่เราจะเห็นรัฐบาลเป็นยังไง
ครับ
ถ้าเมื่อไหร่รัฐบาลทำชั่วเช่นขอโทษนะ เป็นบุฟเฟ่คาบิเนตเหมือนอย่างสมัยนชาติเงี้ย
ครับ
อ่ามันก็อาจจะเปลี่ยงไปให้กับอีกฝ่ายว่าคุณมีสิทธิ์รับปืนไว้
อ่า
นะ หรือว่าอย่างเนี้ยเนี่ยตอนนี้ก็เป็นข้อหาล้มเจ้าใช่ไหม
ครับ
อืม เพราะนั้น
เอ๊ะอาจารย์ครับ
วันนี้อำนาจมันเปลี่ยนมันแปลกตรงที่ว่า ฝ่ายอำนาจเก่า ก็บอกว่า เขาต้องอยู่ใน ระนาบธรรมดาก่อน
ครับ
ต่อยให้ เพื่อไทยเอา ให้เป็น ตัวนำแข่งกับก้าวไกลให้ได้
อืมอืม
เพื่อไทยกับก้าวไกลก่อนเลือกตั้งนี่ดูเหมือนพวกเดียวกันไหม
ดูเหมือนว่านะ แต่ตอนนี้ก็ชัดเจน
มาทางเดียวกันแม่เลือกตั้งเสร็จจับมือกันเราสองคนร้อยสี่สิบกับร้อยห้าสิบ
ใช่ ครับ
ยังไงอีกฝ่ายก็เป็นรัฐบาลไม่ได้
ครับ
เห็นไหม
แต่ก็ลืมบอกว่าเขาต้มมัดที่ประกาศจะมัดด้วยกันเนี่ยมันเราก็เรียกเขาคลายมันมีเชือกที่ผูกเขาต้มไว้แค่คลายเขาก็คลายได้
ลองดูให้ดีที่ว่าจริงๆแล้วมันตั้งใจไกลทั้งสองฝ่ายป่ะ
<laughs> ครับ เออตั้งใจ
อ่ามันก็น่าคิดอีกใช่ไหม
ครับ
อืม เพราะฉะนั้นที่คุณบอกว่าเซอร์ไพรส์เนี่ย
แต่ว่าแต่ว่าที่แน่ๆผม ครับครับ
มันเซอร์ไพรส์จริงๆนะ
เซอร์ไพรส์นะ
อืมว่าทำไมเขาไปรวมกันได้
แต่ตอนนี้ตอนนี้ไม่หายเซอร์ไพรส์เหรออาจารย์ ผ่านมาตั้งหลายเดือนแล้วนี่
ก็ยังยังไม่รู้อีกว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมพูดตรงๆนะ
ครับ
ว่าใครเป็นตัวตกลง ใครเป็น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 ตัวที่ นั่นได้แต่
อืม
แต่ปรากฏการณ์มันก็ออกมาเรื่อยๆ
อืม อืม
เพียงแต่เราเดาไม่ถูกเราเดาไม่ถูกแต่ต้น
ครับ
หรือเราไม่รู้จริงแต่ต้น
อืม
นะ
หรือเราโดนหลอกตั้งแต่ต้น
เพราะว่าจริงๆเนี่ยผมถามคุณเนี่ย
ครับ
จากในฐานะที่อยู่อยู่ใกล้ชิดสถานการณ์มากกว่าผมเนี่ย
อืม
ก่อนเลือกตั้งที่ว่าเขาเขาไปพบกันน่ะ
ครับ
มีใครบ้างเนี่ย
เออไม่มีใครยอมรับเนาะ
เออไม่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 ชัดเจนไง
พอเห็นปลาปลายบางคนบอกไม่ไม่จริงบางคนไปพบมาบางคนอะไรเออเอออย่างที่อาจารย์บอกก็ไม่ก็ไม่ชัดเจน
อ่าอ่า อ่าก็ก็ไกลนะขนาดเอ่อ เอ่อคุณนะ คุณเดชอิศยังรับเลยใช่ไหม
อ๋อรับไปพบแต่ว่าไม่ได้คุยเรื่อง
อ่าเห็นไหม
จัดสรรตำแหน่งก็ว่ากันไป
ไปเยี่ยมไปเฉยๆไหนรู้จักกันไปก็แวะคุยกันหน่อย
เออน่าเชื่อถือ
คุณธนาธรก็ไปเนี่ย
<laughs> ก็ก็ไปแต่ก็บอกไม่ไปเงียบ
แต่ว่าหลบหลีกไม่ตอบคำถามชัดเจนสักที
ใช่ความจริงก็บอกว่าไปไม่ไปก็จบนะ
อ่าอ่าอ่า
แต่ว่าแต่ว่ารอบรอบรอบนี้ผมว่าค่อนข้างชัดเจนนะคง ไม่รู้คิดแบบผมว่าคุณธนาธรหรือจะเป็นก้าวก้าวไกลก้าวใหม่น่าจะเดินคนละสายคุณทักษิณแล้วมั้งการเมืองหลังจากนี้เป็นต้นไป
หรือก็เห็นว่าถ้าเดินด้วยกันอันตราย
ครับ
อ่าแต่ถ้าแยกกันอยู่เนี่ย นะ มันยังมันยังอะไร มันยัง อยู่ในการเมืองเดินเดินหน้าให้เราพอส่งเสียงได้
ครับ ไอ้โอกาสจะเดินมาด้วยกันมันมีไหมอาจารย์หลังจากนี้เป็นต้นไปการเดินด้วยกันระหว่างก้าวไกลกับเพื่อไทยมันจะมีโอกาสอยู่ป่ะ หรือว่าปิดทางแล้ว
ผมผมดูแล้วมันมันมัน มันปิดทางอ่ะมันต้องเป็นคู่แข่งกันนะ
อืม นะผมว่ามันก็โอกาสยากนะบางคนก็วิเคราะห์ว่ายัง เดี๋ยวเดี๋ยวก็ทะเลาะไปเดี๋ยวเขาจับมือกันผมว่าอาจจะเห็นตรงอาจารย์ว่ายากนะ
เออมันคือคือมันต้องเป็นคู่แข่งกันแล้วกลายเป็นว่า
อ่า
ให้อำนาจเดิมเป็นฝ่ายเลือกว่าจะอยู่กับฝ่ายไหน จะทำให้
โอ้
ฝ่ายนั้น ได้กุมอำนาจบ้านเมืองไง
โอ้ถ้าถ้างั้น ถ้าอย่างนั้นไม่ว่าการเมืองเป็นยังไงฝ่ายอำนาจเดิมน่าจะ เป็นต่อแล้วมีโอกาสเลือกนะ
อ่าเพราะเพราะเขาอยู่ในในใน ในในในหน่วยงานแต่งตั้งทั้งหลาย
อ่ายังไงเขาต้องเลือกได้อืม
อ่าแล้วแล้วแล้วอย่างสถาบันความมั่นคงเนี่ย
ครับ
สถาบันความมั่นคงมันไม่ได้มาจากเลือกตั้งอะคุณ
ครับ
มันมาจากการฝึกอบรมมาจากการอะไรต่างๆเนี่ยจนคนคิดเป็นแท่งเดียวกัน
มาจากไหนไม่รู้ อืม ครับ
อืม
อืม
ไม่ไม่เหมือน
ผมฟังอาจารย์แล้วผม
อีกฝ่ายนะ
ครับ
อีกฝ่ายต้องพูดกันให้เข้าใจต้องพูดกันให้รู้เรื่อง
ครับ
ฝ่ายเขาจะยอมอ้าวผมเป็นพวกเดียวกับคุณ
<laughs>
อืม
งั้นถ้าดูเรื่องเรื่องอาการเมืองเฉพาะหน้าละโอเคเห็นภาพเซอร์ไพรส์ละ วัน คืนนี้หลังจากการจบอภิปรายของสวก็ไม่น่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์นะอาจารย์นะเพราะไม่มีการลงมติ
อ่าเพราะไม่มีการลงมติ
เออมันก็คงจะแค่ แต่ไม่รู้จะได้บวก
ก็แค่แบบ หนักสุดก็แค่ คนอะไรพลเดชกับ ธรรมนัส
เอ่ออาจจะหนักสุดแต่ก็ ก็คงไม่มีอะไร
ยางพาราไม่ใช่แป้ง
ลั่น อย่าง <laughs> ไม่ใช่แป้ง แม่ รัฐมนตรีคนหนึ่งเดือดร้อนเลย นะ แล้วก็ ถัดจากนั้นเรื่องของไอ้นี่พรบก็ผ่านแล้วนะ เรื่องของการอภิปรายของฝ่ายค้านที่จะตามมาต้นเมษามันจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ไหมล่ะอาจารย์
คือคือ เออไม่ไม่รู้สิแต่ว่า เอ่ออะไรนะไอการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะ
ครับ
แบบลงมตินะ
ครับ
เอ่อบางอย่างถ้าเราจะอภิปรายเนี่ยเราต้องฟ้องร้องด้วยนะ
แปลว่าอะไรอาจารย์จะอภิปรายทั้งฟ้องร้อง
อ่าคือหมายความว่าถ้าเรากล่าวว่าเขาโกงเนี่ย
ครับ
ต้องฟ้องด้วยนะ
อ๋อใช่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 ต้องฟ้องเลยต้องฟ้องเลยใช่
ไม่ใช่มากล่าวลอยๆไม่ได้นะ
ใช่ใช่ต้องไปฟ้องเราไม่ได้อาจารย์
อืม ก็ก็ได้รู้อ่ะคงได้ลุ้นพอสมควรอ่ะ
ครับ
แต่ว่า ก็ไม่เชื่อว่า รัฐบาลชุดนี้เพราะว่าถ้าจะว่าไป ถึงวันนี้เนี่ยนะ
ครับ
รัฐบาลยังไม่มีเงินก้อนเป็นกอบเป็นกำมาใช้เลย
ก็อ่ายังจะเพิ่งจะเพิ่ง
ก็ใช้ตามโครงการเดิมใช่ไหม
เพิ่งจะได้มาเพิ่งจะได้มา
อ่า
แต่ว่าที่ผมยังแปลกใจยังเซอร์ไพรส์ยังต้องรอคำตอบรัฐบาลอีกทีกันนะอาจารย์
อะไรครับ
ไอ้ดิจิทัลวอลเล็ตซึ่งวันนี้ทางรัฐมนตรีช่วยคลังก็บอกจะเดินหน้าเดินหน้าจะได้หนึ่งหมื่นบาทในปีนี้มันจะได้มาอย่างไง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งฟังโม้ไปก่อนดิ เดี๋ยวคอยดูตอนเขาประกาศจริงเขาก็จะประกาศพรุ่งนี้ใช่ไหม
อ้าวเหรอ เขาวันนี้ก็เปิดเกิดแล้วอีกทีต้นเมษามั้งเมษารู้ว่าเอ้ยตกลงหมื่นบาทจะได้สักไม่สิ้นไม่เกินสิ้นปีเนี่ยจะได้แต่ได้ยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวจะเฉลยผมว่าเอ๊ะได้จริงเหรอได้จริงเหรอ
อ่าอ่าอันอันนั้นก็อาจอาจอาจจะเป็นเสื่อมที่เอ่อรัฐบาลจะกล้าอะไรนะ กล้าหัวชนฝาไหม
เออเออเออ หรือจะถอยมันสักนิดไหม
อ่าก็นั่นสิตรงเนี้ย
นะ ครับ
ถึงได้คงได้ไปไม่เต็มไม่เต็มหน่วย
ไม่นั่นแหละผมไม่แน่ใจว่าฟังดูมันเปลี่ยนหลักเกณฑ์กรรมการจะได้เต็มไม่เต็มหน่วยนะ
อ่า
เอาละมูเราคุยกันเพลินเลยอาจารย์หนึ่งนาทีทิ้งท้ายเลยดีครับอาจารย์ครับ <laughs> เหมือนไม่ได้คุยกันเลยปั๊บเดียวเวลาหมดแล้ว
คือการเมือง <laughs> ก็ไม่เป็นไรหรอกนะครับ
<laughs> ครับ
เขาจะสับสนกันยังไงยังไงเดี๋ยวมันมีคนเดาออกจนได้เลยนะ
ครับ แล้วตอนนี้ยิงก็เดา
เราสองคน อ่าหรืออีกสามสี่คนที่อยู่ในทีมเดียวกันเนี่ย
ครับ
ก็ช่วยกันเดาดูทุกครั้งนะครับ
ก็จริงจะว่าเซอร์ไพรส์ก็เซอร์ไพรส์
เพราะฉะนั้นติดตามฟังไฟเนี่ย ผมว่า
ใช่ครับ
วันหนึ่งก็ก็เรียกอะไรนะ ปุยมันก็แตกออกมา
อ่า แต่ที่ผมว่าเซอร์ไพรส์ก็จริงแต่ว่าจริงๆก็ไม่เกินการคาดคาดหมายของอาจารย์สุขุมและหลายคนหลายคนนั้นแหละเนาะการเมืองไทยนะ
คือมันเดาจนถูกกันคุณ
เป็น เออมันก็เป็นเซอร์ไพรส์แต่มันก็ ก็เห็นเห็นทางกันอยู่อ่ะ
มันก็ก็คำว่าประวัติศาสตร์ซ้ำรอยบ้างอะไรเงี้ยนะ
ครับ
อืม
ครับอ้าวน้องก็บอกหมดเวลาอาจารย์พบกันใหม่วันจันทร์ครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับพักกันสักครู่ครับท่านผู้ฟังครับ